สบายดีเบิดสุขุสุคน
ตายหลอนมึง ใช้มึงว่าเท่าบ่มี
บ่ได้ลงเบิ่งเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ลงเบิ่งอะตอบโอ้ยบักตายหลอนมึง
สาวแพงโทรมาพี่น้องเพิ่นอยากเท่า
อยากมาสิแย่แล้วบ่มีโหลด อือบักแพงบ่มาเอาบ่นะมึงอย่าหาสางเวรสางกรรมให้เขาเป็นกรรมกับมึง
แพงมาเอากูแน่เด้อแพง
ไปเอาบ่
แพงมาเอากูแน่
เออ
เขาถ่ายไปให้เบิ่งอยู่บ่เท่า
ยัง
มาเอากูแน่แพงกูอยากกินลาบเทา
เออ <laughs> เดี๋ยว
มาเดี๋ยวนี้ได้บ่แม่นกินแล้วจังมาได้พอดีหาย
เออเออเดี๋ยวไปเอาถือถ่ายเตรียมเตรียมเกี่ยวไว้โลด
เบิ่งดู ชมแพงมึงยังขึดอยากให้ไปเอาอยู่ติมึงสิมากินเท่าซื่อๆนะ
พักผ่อนพักผ่อน เอาละพักผ่อนฮะ
ไปยังก็ไปแล้วเออบัดฮอดย่ำย่ำเอ็นตึงมันเกี่ยวเขาก็มี
เออกูถือมาเพื่ออยู่เกี่ยวก็ได้
อืมปลาเมา
เกี่ยวเฮาก็มีคือกัน
กูถือมาสองอันผู้
ปลาดำกับมาพี่น้องปลาดำ
แพงนะสิพาดกระแตหูมันก็ขาด
เอาเบิ่งดู
ตายหลอนมันยังว่าจังได้ว่าเท่าบ่มี
สบายดี พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นพักเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยสิลาบเท่ากินได้มื้อนี้แซ่บ
สิพาดกระแตหูอีกธรรมดา
อืมเที่ยงไห่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย นี่น้องวันใหม่กับป้า วันใหม่
อ้าร้านเช้าก็คือมันนั่งอ่ะแท้น่ะ
<laughs> นั่ง
ฮุบลูกฮุบ
<laughs> นั่งเบิ่งนะแม่นะเบิ่งสบายดีนะแม่สบายดีไว้
สบายดี
อืม
<laughs> นกงาม ขึ้นพักเที่ยงพี่น้อง
เออเออเออเป้เป้ ยังคนผิดซอยเจ้าเรื่องมือนี่มืออื่นพอแล้วคนผิด
ก้มเบิ่งเงิน
อ้ายกับ
หาไม้เสียบแมงมันพี่น้อง
บ่าวแสงสิปิ้งแมงมัน
มัน
อ้ายเฮ็ดหยังอะนะไอ้คำโอ้เหมือนได้อ้ายมาซอย
นะเข้าไปโลด
ปิ้งหัวใจอ้ายเพิ่นปิ้งหัวใจพี่น้อง
โอ้มีดอยู่ ก็เอาเลยเฮ้ย
ปิ้งหัวใจหมูหรือหัวใจหยัง
สบายดีพี่น้องแม่บ่าวแพงกระเสียมล่างศิลาบเท่าเนาะ
<laughs> ลาบเทาทางนี้
อ้าวสไตล์ไผสไตล์มัน
อยู่ลุ่มอยู่ล่างคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เทียงไห่เทียงนา
สไตล์ป้าเมานี่มาเหี่ยวเสียโต
ๆเรายากจะเสียบ่แม่บ่าวแพง
เย็ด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 แบบไว
อืมอันนี้สิลาบเทาพี่น้องเอ้ย
อ้าปีกยังอันน่ะเฮ้ย
กำลังผักเทา
หึ ปีกหัวใจวะ
บรรยากาศ
แตะอังผู้บ่าวก่อน
บรรยากาศกะ
แตะอังไปตัวเลย
แดด ไปเบิ่งปลาดำพี่น้องไปเบิ่งปลาดำเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่สวน
เก็บมาหลายๆเลยเฮ้ย
เบิ่งปลาดำเข้าสวนเฮ็ดหยัง ปลาดำเก็บมาแข้งคมพี่น้อง
แข็งโค
กินกับลาบเทาเนาะ
แม่น
มะเขือขาวก็มีเด้อปลาดำ เออมะเขือขาวอยู่พู
งามเนาะ
พี่น้อง มะเขือ นี่ก็กำลังเขียวงามพี่น้อง
อืมงามอันนี้เราพักกันเนาะ
ปลาดำสะออนผักพี่น้องเอ้ย
งามอันนี้ก็มาดินคูนเนาะมันละปลูกผักที่
เด้นะวันสามสี่อาทิตย์
เออมันดินสูง
เอ้ยเฮ้ยทำสิกินผักหญ้าขาหุ่นเฮ้ยบ่ได้อึด
ถ้าพ่อ เออ
พริก
เองสิมาเอาในนี่แหละเมื่อปลูกเฮ้ย
เออ
น้ำนอกนี่แหละ
อ่าผักชี
แม่น
ตัวนี้เริ่มยาวเลยเด้อพี่น้องเลยตัวบ่อเพลงปลูกได้เป็นสี่อาทิตย์แล้วเนาะตัวนี้
ป้า ดโธ่เฮ้ย
พ่อขายเลยแพง
ยาว
อืม
ถ้าแม่นว่าขายก็ได้
ยาวแล้วตัวนี้นะ
อืม บ่อึดผักอึดหญ้ากิน เนาะเฮ้ย
อืม
ยัดอรรถป้า
มันดินสูงมันโหนะนะ
ผักกาดผู้ป้า
เออเออสิเอา
เอ้ยยังบ่ทันได้ปลูกผักปลูกหมี่ได้มัน
เฮ้ย
มันยัง
เอาผักไปกินกับลาบเทาพี่น้อง
เฮ้ย เองนั่นคาบแรงยันบ่ได้เกี่ยวอยู่เฮ้ยมืออื่นเองมาส่งลงไป
ใส่ ปน ลกอรรถ
รู้สิไปไสเฮ้ย
โอ้ยเขาเขาเจ้าสิมาหาเฮ้ย
โอ้
สิเมื่อ
เรียกบ่
เออสิมา
อันนี้มาแพงก็สิ ปลูกผักชีลาวเนาะพี่น้องตัวนี้ พอมาแพงทางต้น
เขาเจ้ามาฮอดบ้านด่านเลย
มะพริกทิ่มแล้ว
เอาไว้ด้วยนะเฮ้ย
พริกกะ บ่ได้เก็บเลยพี่น้องพอมาแพงสิมาแพงก็สิมากลนตรงนี้เนาะขุดตรงนี้ ปลูกขึ้นใหม่พี่อีกพี่น้อง ตัวนี้ก็ ขยาอยู่
ป้าผักกาดเนาะ ผักอันนี้หึ่นบ่อันนี้
ประกาศประกาศหิน
อันนี้ได้หึ่นแม่นบอก
เอฟ ซี บ่แพงว่ามักทั่วเสียนออกเลยถ่ายให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า น้อง
บ่เฮ้ย
ทั่วเสียนก็กำลัง
สวัสดีเฮ้ยเด้อเฮ้ย
ออก กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อมักถั่วเสียนนี่สิประมาณนี้พี่น้อง ถั่วเสียนออกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอถาเบิ่งตอนแม่เบาแพงเก็บพี่น้องเอากระสอบมาใส่เลยอันนี้นะ เดี๋ยวบ่แพงก็สิเก็บไปซอย งานเข้าเจ้าอีกเนาะ ซอยเฮือนดีเข้าเจ้า ถั่วเสียน ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมักถั่วเสียนบ่แพง หลายอันนี้พี่น้องหอบสวนเลยผู้ อันนี้ก็สิเป็นหนองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหนองเป็นสระ น้ำหดกับบ่ยากพี่น้องลงไปเอาในหนองก็ได้ ป่าดำกับป่าลาง เมาพักพี่น้องมื้อนี้ บ่แพงว่าสิไปซอยงานเขาเจ้าอยู่เนาะเก็บผักจังได้ก็ขอบคุณไปทาง แม่ละไม้เด้อที่เพิ่นสนับสนุนบ่าวแพงมาเนาะเพิ่นว่าบ่าวแพงให้เอาผักไปแจก ให้สนับสนุนทางบ่าวแพงมาให้ สองพัน บาท ให้เอาผักไปแจกคุณแม่ละไม้
พักไปกินไปทาน
แม่นบ่าวแพงก็สิ ช่วงนี้ก็ยังบ่ว่างเนาะแล้วเขาบ่าวแพงก็สิเอาไปแจกอีกเทื่อหนึ่งและตอนนี้มื้อ สิได้ไป เอาไปซอยงานแจกเขาเจ้าเนาะงานบุญที่ว่าคนเสียชีวิตเพิ่นสิแจกเขาบ่แพงก็สิได้เก็บไปซอย
บ่เฮ้ย
ไปซอยงาน จังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางคุณแม่ละไม้หลายๆเนาะ
แต่ใส่ผักแพรเจแดงละลายนะ
อันเด้อเฮ้ย ฮะ
มันอยู่ใส่ผักแพรเจแดงนะมันละลาย
ผักบักงามๆหนึ่ง
ผู้เฮ้ยขางผู้เฮ้ย
พุ่นปลาเหมาสวนตัวผู้กะ
มือแรงมือแรงสวดเจแดงสิมาสวดกัน
ผักแพรอะไร
ว่าจังไทยอยู่เลย
ดิ ผักนะ
สาวแพงสิมาอยู่บ่ตกลง
ไม่ มาแล้วกันเธอไปเอา
เอามาเก็บผักเนาะบ่ลงเกี่ยวข้าว
เออเอามาเก็บผักเอามาเก็บผักแมนแมน
ให้สาวแพงมาเก็บผักไปซอยงานเนาะพี่น้อง
สิเอาไปคั่นสมผักเห็ดผักดองค่ะดิ
แม่น
ผักบัวนี่หลีกคายนำมันจากอัน
นู่นป้าเมาต้นนั้นหักกระปลูกมื้อวานนี่
เขาอยากเขาดิ
อันนี้เป็นเบาแพงปลูกมื้อวานนี่พี่น้อง เบาแพงปลูกใหม่อันนี้ก็เป็นผักชีไทยเนาะ บ่ทันออกบ่แพงก็เอาเฟืองมาปกไว้ เพื่อบ่ให้มันแห้งบ่ให้มันกรอบพี่น้อง บ่แพงก็รดน้ำ กำลังตอนนี้กำลังสิแตกเนาะพี่น้อง บ่แพงก็ยังสิขยายออกไปเรื่อยๆพี่น้อง ถั่วเสียนอันนี้นะถั่วเสียนเป็นหมากแล้ว สีประมาณนี้พี่น้อง ออกแล้วลายพี่น้องเอ้ยออกมาเป็นแซงเป็นแซงเลย ที่ หมักหุง หมักหุงกับบ่ทันใหญ่เนาะ หมักหุง พี่ปุ๋ย พี่น้อง ถั่วเสียนเป็นหมากเลยผู้แลพี่น้องยาวยาวไปผู้
เอาแล้วเฮ้ยมาคิดดิ
ยาวไปพุ่นแล้วก็ผู้สุดสวนพี่น้อง ยาวไปผู้
ดอกยังแพงอ่ะนะ
ใส่
มักถั่วยังอ่ะนะ
ถั่วเสียน
มักถั่วเขียวนะ
มันถั่วเขียวแมน
แซ่บแท้ได้ฮะ
แซ่บแล้ว
แซ่บได้ฮะนะ
ปลาดำ
ปาโทเอามาแบ่งกันเด้อเอามาแบ่งกันเด้อ คันเป็นสอบสองสอบนะมาแบ่งเด้อ
เขาปลูกวังสี่ทิศได้เอื้อยอันนั้นนะ
ใช่ใช่
ผักซีนะ
งามเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องบ่แพงใส่ผุ่นขี้งัวขี้ควาย
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติบ่แพงบ่ใส่ปุ๋ย
เอ้ามาแข่งคมเจแดงคือบ่เห็นมีน้ำบ่อัน
แค่เขาบ่มีน้ำ
อ้าคือคักแท้อันนี้
เออพันบ่มีน้ำได้เลย
โอ้ยข่อยสิเอาไปลวดอยู่นะเฮือนข่อยก่อน
ตัวนี้แห้งกะยาวขึ้นนับมือพี่น้องเอ้ย
เอาในมันไปลวดให้มันป่ง
สิเอาในมันไปลวดเฮือนข่อยก่อนพันบ่มีน้ำ
กินนำบ่ทันบ่แพงก็สิไปแจกเนาะถ้าเกี่ยวเขาแล้ว ตามคำ นะของพี่ละไม้เพิ่นนั่นแหละที่สนับสนุนบ่แพงมาทางคุณแม่ละไม้
เอาไปท่าอยู่แถวขี้ดินน่ะ
นั่นเสือกระเป็น
แต่ยังบ่ทันแล้วเขาเนาะบัดแล้วเขาพู้นแหละตอนนี้ตอนแรกนี่ก็ สิให้สาวแพงพี่น้องมาเก็บแล้วไปซอยงานเขาเจ้า ทำบุญไปนำกัน
งานบุญอันนั้นแล้วเฮือนอันปลาทองนั่นแหละ
นี่ให้ป้าเมาอธิบาย
เอื้อยเพิ่นฮู้อยู่
แม่น
เอื้อยเอื้อยละไม้เพิ่นฮู้เพิ่นฝากเงินมาซอยปลาทองนี่
คุณแม่ละไม้
เอา แมน
ห้องแม่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นกะอายุหลายกว่าแม่บ่าวแพง
ห้อง ห้องแม่โลดค่ะแพง
คุณแม่เพิ่นบอกให้ห้องแม่เนาะบ่าวแพงก็ห้องแม่
แม่ แม่ละไม้บอกอายุ
คุณแม่ละไม้
คนไทย
ตั๊กแตนป้าเมา
ใส่ มาใส่ อ่ะฮะ
นี่ตั๊กแตนนี่แซ่บได้พี่น้อง
มองขวา
มันไข่นี่แซ่บแม่บ่าวแพงก็ลาบเทาพี่น้องป้าเมากับป้าดำก็พากันมาเก็บผักไปใส่ลาบเทาสามัคคีกันคักเนาะ
ซอยกันพี่น้องเอ้ยจะได้กินเอาไว้มันมีเขาเลย
ทอดเลยเฮ้ย
บิน บินไปหาป้าเมาแป้ว
ทอดเลย อ้ามันเองนี่เด็กมันนี่
จักหน่อยนี่ก็สาวแพงออกมาเนาะบ่าวแพงสิไปหับเอาสาวแพงอยากออกมาใจสิขาดแหละพี่น้อง โทรมาขู่อยู่
ผ่านไปได้กูตัวมันเอาแก้วที่พ่อ
มันเหี่ยวแล้วบ่ได้หดน้ำมันน่ะ
อันนี้จะเติมละแดงเนาะเติม
โอ๊ยเดี๋ยวแดดสิมาโหด
พอบ่าวแพงก็มาหดน้ำผักอีกพี่น้อง
เติมล่าง
ไปไปเฮ้ย
เติมล่างนี่ดูนี่พอ
ซอยกันปลูกซอยกันหด อยู่หน้าแบบนี้สบายดีพี่น้องบ่สอไผอีกอย่างบ่าวแพงก็มักอยู่แบบนี้เนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าเดี๋ยวบ่าวแพงก็สิขุดทางน่ะทางป่าออกแล้วก็สิ
โอ้ยจะโต๊ะอีกละ
ขุดปลูก
เออมีแต่ต้นเขาบ่เป็นหมาคนน่ะ
ป้าดำเก็บผักหยังสะระแหน่บ่ป้าดำ
แม่นแล้ว
ภาษาไทยเพิ่นฮ้องผักสะระแหน่เนาะแต่ภา
ภาษาลาวเขาผักเสริม
ษาลาวฮ้องผักเสริม
ผักเสริมลาวผักเสริมพลัง
อันนี้ผักหอมเปรย์ลาวฮ้องผักหอมเปรย์เนาะทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นฮ้องฝรั่งเสริมฝรั่งเอ้ยซีฝรั่ง เด้แม่บ่แพงปลูกเด้อันนี้บ่แพงบ่ได้ปลูกเนาะเป็นแม่ปลูกอันนี้บ่แพงสิปลูกพวกผักชีผักหอม แม่บ่แพงปลูก
วานนี่เขาเก็บได้วานนี่ ยายอะนะยายนวลเก็บไปกิน ยายนวลเก็บวานนี่
เอาเฮ้ย มะเขือกับบ่หลายดอก
จบเด้อเด้อ เอาไว้ในห้อง
ป้ามาขวดหัวที่ได้เนาะถ้าพ่อผมจะได้ไปสอบ
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดกินเนาะ
มีแต่บักถั่วนะ มีแต่บักถั่วเสียน ใบกอกกับผักอะไรเนาะ
มีแต่แนวกินได้ป่าดำเถียงหลังนี้
ผักอะไรยัง
อุ้ยอยากเข้าเดี๋ยวบอกในนี้ก็เอาเอาเอา
เอาเลยเฮ้ยว่าจะไข่นะเฮ้ย
ป้าเมาหิวข้าว
ไปเพิ่นน่ะ เอากันอีน้อหอมโมกคักเนาะ
ป้าดำกับป้าแดงเนาะดำกับแดงมาอยู่นำกัน <laughs> อันนี้คือแต่ได้พุ่นน่ะก็ใส่เสื้อแดงอันนี้ก็
โอ้ยไม่ไม่ไม่เจ้าโลก
ใส่เสื้อดำ ป้าดำกับป้าแดง
ไม่
เอามาแข่งคมมาใส่ลาบเทาพี่น้อง
เอาไปล้างน้ำกันนะไหมเฮ้ย
นะ
มันจะแดงนะล้างน้ำกันนะ
มามา คือใส่หน่อยเถอะหอม
มาเก็บได้เท่านั้น
โอ้ย
มันจะเป็นหรอก
หอมป้อบ่คือบ่เอา
หอมก็ไปใส่
นี่พี่น้อง
เออใส่ได้เฮ้ย
อ้าว
สาหร่ายเทาเนาะ
มันจะหอมอ้าว
บ้านได้อันลาบเท่าบ่ใส่หอมป้อนะบ่
เอาได้เจ๊แดง
อืม
หมอล้างเอามา
เทาบรรณโมงนี่แหละ
เอามาโลดเมื่อกันเลยเอามาใส่โลด
เอามาเมื่อเอาใหม่มือแรกยังเอา
เทาพี่น้องเทาในหนองนี่แหละเนาะเป็นสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดว่าซั่นง่ายๆซะ
เมื่อก็เอาไปใส่แล้วนะน้อยเดียวนะ
มีต้มปลาพี่น้องปิ้งหัวใจ
ใส่ข้าวหอมมันกรอบนะ
ปิ้งแมงมัน
ไหวเข้าไป
ปิ้งอุ้ยบ่าวแสงปิ้งแมงมันพี่น้องใส่หาบ่าวแสงโซมปิ้งแมงมันปอดโทรมาเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอเด้อ
เก่าพี่น้อง
หมุดจอมากินปิ้งน้ำมันน้ำบ่าวแพงบ่าวแสงเด้อใส่
กินวันใหม่นะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย คือสีหอมหอยๆ
แมงมัน ได้บ่ละคอยลายเนาะมื้อนี้
อืมถอดจากโต
เอาเฮ้ย
อืมแซ่บพี่น้อง แมงมันปิ้งเอานี่แซ่บจีเอา
ร้อยคือมานั่งอ่ะแค่
จีใส่เพื่องแห้งก็แซ่บ เป็นต้มปลาพี่น้อง
โอ้มากระทินกันนี่
ต้มปลาเอาในไหนาบ่แพง
เจ้าคือสีมืออะไร บ่
โอ้ยเพิ่นเมื่อนะ
มีเวียก
เมื่ออันสิเมื่อย้ายคุ้ย
หาเวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่แพงก็สิปิดคลิปไปรับ
อืมคือเป็นตะกินแต่ตะสู้
ไปนะแม่ป้าเหมาไปกิน
ยัง
ตาแซ่บอีหลี
เออน่าชูแมงมันน่ะนา
โอ้ยกรอบคือยังนี่ข้าวย่าง
ปิดคลิปไปหับสาวแพงกันเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพง
เอามาสิลูกเฮานี่นะใส่แนวตา
มาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่า
บ่แม่นลวกนะแนวตอง
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุข
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพงเนาะเป็นกำลังใจทุกๆมื้อเนาะ
แนวตองอะ
สบายดีเนี่ยป้าดำ
สบายด
พอกันคลิปหน้าเด้อบ๊าย
ี
บ๊ายบาย
บาย